สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะ ก็ยังอยู่กับอิงในช่วงของ BrowseBook นะคะ อย่างที่อิงเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าช่วงนี้อิงจะต้องปั่นนะคะทำ Reading Challenge ของอิงให้สำเร็จให้ได้นะคะ ซึ่งการปั่นการอ่านหนังสือเนี่ยนะ มันค่อนข้างยากมากเลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะจะต้องต่อสู้กับความง่วงใช่ไหม แล้วก็ยิ่งตอนเนี้ยอิงอ่ะอยู่ตามหลังตารางที่ควรจะเป็นนะคะของ Challenge ไปยาวไกลมาก อิงพยายามที่จะเร่งอ่านนะคะ พยายามที่จะทำให้ได้ เพราะฉะนั้นคือนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดินพอกหางหมูนะคะ มาเร่งอ่านตอนท้ายๆอาจจะเนี่ยต้องประสบกับความทุกข์ในการอ่านหนังสือ แต่ว่าโอเคเป็น challenge ที่อิงเลือกเองนะคะ เพราะฉะนั้นอิงก็จะยอมรับแล้วก็จะพยายามทำให้ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หนังสือที่อิงจะมารีวิวในช่วงของ BrowseBook นะคะ เป็นหนังสือที่เป็นหนังสือการ์ตูน เป็นหนังสือภาพเนาะ แต่ว่าชื่อเรื่องน่าสนใจมากเลยค่ะ หนังสือนะคะ ชื่อเรื่องว่า Life วิธีใช้ชีวิตที่มนุษย์ไม่รู้ค่ะ คนเขียนนะคะมีสองคนก็คือฝั่งฝั่งที่คิดเรื่องนะคะ กับฝั่งที่เป็นคนวาดนะคะ คนที่เป็นนักวาดมังงะจากเรื่องนี้นะคะ ชื่ออาโซฮาโร่ค่ะ เขาเป็นนักวาดมังงะจากเรื่อง Alice in Borderland ด้วยนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะที่เป็นคนเขียน story นะคะ ชื่อคุณชิโนฮาระคาโอริค่ะ คนนี้เป็นราชินีชีววิทยา แล้วก็เป็นโอตาคุเรื่องของสิ่งมีชีวิตค่ะ สำหรับเล่มนี้นะคะ Life วิธีใช้ชีวิตที่มนุษย์ไม่รู้เนี่ย คืออิงอ่ะเป็นคนที่สนใจเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตหรือว่าเรื่องราวของพวกสัตว์อยู่แล้วโดยเฉพาะสัตว์ป่าเนาะ ซึ่งอพอเจอหนังสือเล่มนี้นะคะ อิงรู้สึกว่าหัวข้อก็น่าสนใจ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเรื่องสนุกสนุกต่างๆ เกร็ดเล็กๆของเหล่าสัตว์นะคะ ก็น่าจะชอบมากเลย อิงแอบเปิดๆดูนะคะว่าเป็นการ์ตูนประกอบเรื่องด้วยก็เลยคิดว่าเรื่องนี้น่าจะไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจัดมาค่ะ ชอบมากค่ะ สำหรับภาพรวมนะคะ เล่มนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าตัวหนังสือเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามีภาพการ์ตูนประกอบนะคะ แล้วก็จะบอกว่าแต่ละหัวข้อที่เขาเลือกมาเนี่ยให้แง่คิดค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ผู้เขียนทั้งสองคนเนี่ยพยายามที่จะเชื่อมโยงไอเดียการใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆของมนุษย์นะคะ โดยนำไปเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตของสัตว์หลายๆชนิดเลยค่ะ ซึ่งบางเรื่องนะคะก็เป็นเรื่องที่เราไม่รู้มาก่อนเลยนะคะ แล้วก็บางเรื่องเนี่ยก็มีความสอดคล้องกันในมุมน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยก็มีมุมมองชีวิตที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีนะคะ ไม่แพ้กับเหล่าสัตว์เลยนะคะ เราก็อยากจะเปลี่ยนมุมมองความคิดของเราเนี่ยนะคะ อย่างเช่นว่าอ่ะการที่เรามองว่าสล็อตเนี่ยเป็นเป็นสัตว์ที่ขี้เกียจอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีข้อดียังไงบ้างอะอยากให้ไปหาเพิ่มนะคะ หรือว่าการที่มองว่ายีราฟเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีคอยาวเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่อ่อนแอหรือเปล่า เป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตหรือเปล่านะคะ อย่างเงี้ยก็อยากจะให้ไปลองอ่านดูมีเนื้อหาเยอะมากที่เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ที่แปลกๆ แล้วก็เองเชื่อว่าคนที่ได้อ่านนะคะ จะรู้สึกรักสัตว์ แล้วก็รู้สึกว่าได้รับพลังงานบวกนะคะ จากนิสัยแปลกๆของเหล่าสัตว์นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออฉันมีกำลังใจในการใช้ชีวิตไม่อยากแพ้เหล่าสัตว์พวกนี้เลยทีเดียวนะคะ ในเล่มนะคะมีเกร็ดดีๆนะคะแล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆหลากหลายอย่างเลยนะคะให้ได้เรียนรู้แล้วก็จะบอกว่าอ่านสนุกมากนะคะเนื่องจากผู้เขียนทั้งสองเนี่ยนะคะก็คือเป็นชาวญี่ปุ่นเนาะอาจจะมีบริบทแล้วก็เกร็ดต่างๆที่นำเสนอเนี่ยอาจจะมาในมุมมองของคนญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่นะคะซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากทั่วไปมากนะคะแล้วก็ยังให้อรรถรสที่สนุกสนานได้ดีก็สำหรับมุมมองคนไทยอาจอย่างตอนที่เขาพูดเรื่องช้างอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะรู้สึกว่าเออเราใกล้ชิดช้างมากกว่าคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าพอคนเขียนเป็นคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็จะมีมุมมองของความเป็นญี่ปุ่นอาจจะมีแทรกเกร็ด มุมมองในการใช้ชีวิตจากฝั่งญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะอะค่ะก็แต่ถือภาพรวมนะคะถือว่าเป็นอีกเล่มที่อ่านสนุกคลายเครียดนะคะแล้วก็ได้สาระไปด้วยในเล่มเดียวกันเลยนะคะเล่มนี้แนะนำจริงๆอิงก็ชอบมากนะคะสำหรับ quote นะคะซึ่งเป็น quote ที่อยู่ปะหน้าของเล่มนี้เลยนะคะไม่ใช่ quote ที่นักเขียนทั้งสองเป็นคนเขียนนะคะแต่เป็น quote ที่บิดาแห่งวิวัฒนาการนะคะเคยกล่าวไว้นะคะก็คือชาลส์ดาร์วินนะคะกับประโยคนี้นะคะซึ่งอิงก็รู้สึกว่าผู้เขียนทั้งสองเนี่ยเลือกประโยคดีๆที่นำมา represent นะคะความเป็นหนังสือเล่มนี้ได้ดีมากเลยค่ะก็คือประโยคนี้ค่ะ ลิงที่เคยเมาเหล้าจะไม่ยอมแตะต้องเหล้าอีกซึ่งหมายความว่ามันฉลาดกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เยอะ ใช่ค่ะสัตว์นะคะที่เคยทำอะไรแล้วไม่ถูกใจหรือว่าไม่ชอบนะคะเขาจะไม่ทำมันอีกค่ะเขาจะเรียนรู้ค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นมนุษย์หรือเปล่านะที่ยังชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเพื่อหวังผลที่แตกต่างอย่างนี้แนวคิดนี้อาจจะแพ้สัตว์หรือเปล่านะคะทีนี้เนี่ยพออิงได้อ่านแนวคิดนี้จากโปรยปกหน้าแรกๆของหนังสือนะคะทำให้อิงรู้สึกว่าโอเคเล่มนี้ยังไงอิงก็ต้องโดนนะคะใครที่เป็นคนรักสัตว์สนใจเรื่องราวของชีววิทยาสัตว์อยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากจะรู้ว่าสัตว์เนี่ยมีวิธีใช้ชีวิตที่มนุษย์ไม่รู้ยังไงนะคะก็จัดไปกับเล่มนี้นะคะ Life ค่ะวิธีใช้ชีวิตที่มนุษย์ไม่รู้นะคะงานจากสองนักเขียนค่ะอาโซฮาโร่และชิโนฮาระคาโอริค่ะ สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะก็อาจจะทำให้พวกเราทุกคนนะคะไม่ได้ไปเดินงานหนังสือไปเดินกรีดกรายเลือกหนังสืออย่างที่เราต้องการนะคะเพราะว่าก็มีประกาศออกมาชัดเจนแล้วเนาะว่างานหนังสือนะคะน่าจะจัด ใน ช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็จัดเป็นงานหนังสือออนไลน์นะคะก็หวังว่าจะมีหนังสือใหม่ๆออกมาแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆให้ให้พวกเราได้ช้อปปิ้งออนไลน์กันนะคะแล้วก็ อิงเชื่อว่าสถานการณ์นะคะน่าจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าด้วยความเป็นงานหนังสืออะค่ะหนึ่งก็คือกลัวว่าคนจะเยอะแล้วก็การหยิบจับหนังสืออาจจะทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อโรคได้นะคะก็เลยคิดว่าเขาน่าจะตัดสินใจทำให้เป็นออนไลน์น่าจะ safe กับทุกฝ่ายมากกว่าซึ่งก็แน่นอนค่ะเรื่องสุขภาพของเราก็ต้องมาอันดับหนึ่งเนาะเราใช้วิธีซื้อออนไลน์กันไปก่อนก็ได้ค่ะอิงก็เสียดายที่ไม่ได้ไปเดินเลือกนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรานะคะยังมีอีกหลายๆปีแล้วก็แม้ว่าจะสั่งออนไลน์นะคะเราก็โดนไปไม่น้อยนะคะไม่ต่างจากงานหนังสืออยู่แล้วนะคะก็ยังไงนะคะถ้าอิงมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับหนังสือนะคะอิงก็จะมาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์นี้อย่าลืมติดตาม BrowseBook ของอิงนะคะ แล้วก็นะคะใครที่อยากจะพูดคุยกับอิงค่ะ เข้าไปพูดคุยกับอิงได้เลยนะคะ มาทักทายกันได้ที่ Facebook แล้วก็ Twitter นะคะ แล้วก็ BlockDit นะคะของ Better Story Podcast นะคะ เข้ามาแนะนำก็ได้ค่ะว่าอยากให้อิงนะคะ รีวิวหนังสือเล่มไหน หรือว่าอยากมีเล่มไหนที่อยากให้อิงอ่านนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้โดยเฉพาะเรื่องราวของหนังสือช่วงนี้อิงปั่น Reading Challenge อยู่ด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะจบทันภายในสิ้นปีนี้อย่างที่ต้องการค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะสำหรับวันนี้อิงไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ